สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ เราไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูสิคะนะคะว่า ใครนะคะอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกินนะคะ 3 น้องปุกปุยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ 3 สีทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดู น้องปุกปุยที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่า ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกินนะคะ ดูซินะว่าเป็นใครนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่ 1 ค่ะ เรามาดูซิ ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคนกองที่ 1 นะคะ ออกมาแล้วนะคะ 2 ใบนะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ แล้วก็ห้าไม้เท้า คนที่มีประเด็นกับคุณนี่แหละนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ สูงล่ำนะคะซิกแพคนะคะ เห็นซิกแพคไหมเอ่ยนะคะ เป็นคนที่สูงเท่ดูบึกบึนนะคะ อาจจะเป็นคนดูตัวใหญ่ก็ได้นะคะ เป็นคนสมบุกสมบันนะคะ เป็นคนที่ผ่านชีวิตมาอย่างเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคง เป็นคนที่แบบดูดุดุหน่อยนะคะ และก็ห้าไม้เท้า เป็นคนที่คุณกับเขาเถียงกันและทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ และเหมือนกับว่าคุณกับเขามีอุปสรรคกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ อุปสรรคกันไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของทางไกลนะคะ หรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตามแต่เหมือนกับว่า เขาอยากที่จะเข้ามาเจอคุณนะ อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะเป็นอัศวินไม้เท้า ต้องการที่จะเข้ามาพูดคุย ต้องการที่จะเข้ามาเจอ เหมือนมีอุปสรรคยังไงก็ไม่ยอมแพ้ คือจะเอาขวานนะคะ ฟันไม้ให้ออกเป็นเสียงๆให้ได้นะคะ ห้าไม้เท้า การทะเลาะกัน 10 ดาบ เขาอยากที่จะจบเรื่องราวการรอคอย จบอุปสรรคเหลือเกินนะคะ หรือว่าคุณตัดจบนิ่งจากเขามาก็ได้นะคะ 8ไม้เท้า แน่นอนเขาต้องการที่จะพูดคุยกับคุณ เพราะว่ามันเป็น8ไม้เท้าที่มีความรู้สึกว่าฉันอยากเจอกับเธอเหลือเกิน The High Priestess นะคะ คนที่คุณกับเขามีประเด็นกันนะคะ มีความห่างไกลกันเกิดขึ้น ความไม่เข้าใจ การทะเลาะกัน คุณอาจจะตัดจบแล้วก็นิ่งจากเขามาแบบสวยๆ แบบมีความสุข แบบหล่อ แบบดูดีนะคะ เพราะว่าคุณเคลียร์ตัวเองจบแล้ว หรือว่าอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นคุณหรือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่นะคะ อาจจะแบบอยู่ในโซนของตัวเองต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบไปแล้วนะคะ แน่นอน8ไม้เท้าเป็นความรู้สึกของการพุ่งทะยานหรือ สิ่งที่โฟกัสว่าฉันอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยากปรับความเข้าใจเองอยากให้ความรู้สึกของเรามันรู้สึกว่า มันจบลงด้วยดีมัน happy ending มันมีความสุขมันอาจจะเป็นอะไรที่ยังค้างคาหรือว่าความไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่มันยังติดอยู่ภายในใจเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันไม่สบายใจแล้วมันติดอยู่ภายในใจมันเกิดความรู้สึกของความอึดอัดนะคะเพราะฉะนั้น เขาไม่สามารถที่จะเดาความคิดหรือความรู้สึกของคุณออกได้เลยคุณอาจจะ หันหลังมาแบบด้วยความเสียใจนะคะหนักมากเกี่ยวกับการกระทำของเขาเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขายังรอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าคุณจะปิดตัวเองเงียบนะคะหรือคุณจะไม่ให้โอกาสเขายังไงก็ตามเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นคุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเวลาที่คุณยุ่งหรือคุณไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะได้รับข้อความหรือว่าการนัดหมายแบบงงๆจากเขาคนนี้ก็ได้เพราะคุณอาจจะไม่คิดว่ามันคงจะไม่ได้มาคุยกันหรอกมันคงจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือว่าได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันนะคะหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นไม่คาดคิดคาดฝันนะคะอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้น topic ของเรานะคะใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกินก็คือคนที่มีประเด็นกับคุณคนที่คุณหันหลังจบจากเขามานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณและเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่คุณหรือเขาอาจจะมีสัมผัสนะคะ sense สัมผัสอะไร ด้วยกันก็ได้เหมือนกับว่าต่างคนต่างมี sense สัมผัสที่ดีนะคะและนี่คือ topic ของเราวันนี้สำหรับน้องปุกปุยที่1นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกินนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะสื่อถึงคนกองที่2 มาแล้วนะคะ Queen of Cups ธาตุน้ำนะคะ ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำหรือเขาธาตุน้ำก็ได้นะคะ คุณเป็นราชินีถ้วย ผู้ซึ่งเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็จิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย เป็นคนดีแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ สวยดูดีมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเอง สวยแบบธรรมชาติด้วยนะคะ คุณอาจจะไม่ชอบแต่งหน้า คุณอาจจะชอบชิลๆสบายๆนะคะ makeup นิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยความงามในแบบฉบับที่เป็น original real นะคะของตัวเองนั่นเอง แต่เวลาที่คุณออกงานนะคะ คุณสามารถเป็นคนที่แบบสะพรึงนะคะ สวยแล้วก็มีเสน่ห์ในแบบธรรมชาติน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่sensitive ด้วยนะคะ อ่อนโยนอ่อนไหวง่ายเหมือนกัน คิดมากเหมือนกัน เป็นคนที่ลังเลด้วยเหมือนกัน คุณรักธรรมชาติรักทะเลรักสัตว์นะคะ คุณเป็นคนใจเย็นและก็จิตใจดีมากๆ Queen of Cups นะคะ ดูซิว่าได้อะไรนะ คุณเป็นคนที่โรแมนติกด้วย The Death มันเป็นความว่างเปล่านะคะ คุณอาจจะตัดจบจากใครมาด้วยความว่างเปล่าแล้วมีความสุขก็ได้ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้10ถ้วย เหมือนก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รับความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือคนที่คุณกับเขาเคย plan ในเรื่องของการแต่งงานด้วยกัน หรือคนคนนั้นเป็นคนที่ผ่านการหย่าร้างนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ10ถ้วย เขารู้ว่าคุณต้องการการแต่งงานการสร้างครอบครัวหนึ่งไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นของการสร้างครอบครัวนะคะหนึ่งไม้เท้าจะมีคนเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ คือเป็นพลังงานสวยมากเลยนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับเขาคนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกว่า love ซึ่งกันและกัน เหมือนมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเยียวยากันด้วยหัวใจ คุณรู้ว่าเขาเจ็บมาก่อน แล้วคุณก็เจ็บมาก่อนนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขามีอดีตที่คล้ายๆกันแล้วเหมือนกัน ต้องการแต่งงานต้องการมีคู่กัน แต่อยู่ๆอาจจะมีเรื่องราวทำให้รู้สึกว่านิ่งไปว่างไปนะคะ เป็น The Death ที่แบบเหมือนกับว่ามันจบไปมันนิ่งไปนะคะ อย่างมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้แค่ keep in touch กันนะคะ หยุดชะงักไปในเรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะมีลูกติดด้วยก็ได้นะคะ และเป็น passion ของธาตุไฟด้วยเขาธาตุไฟหรือว่าคุณธาตุน้ำก็ได้นะ สลับตัวตนนะคะ เพราะฉะนั้นเก้าไม้เท้า เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาอยากที่จะกลับเข้ามานะคะ พูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับคุณ เหมือนคุณกับเขามี plan ในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่า plan เรื่องของการพูดคุย ในเรื่องของการสร้างครอบครัวไว้ หรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ไว้ เขาอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณ อยากให้ทำให้คุณมีความสุขนะคะหนึ่งไม้เท้าแบบมีความสุขมากๆ happy แล้วก็โรแมนติกมีความอบอุ่นในเรื่องของความสัมพันธ์เก้าไม้เท้ายังไม่ยอมแพ้นะถึงเข้ามา ถ้าคุณไม่โอเค เขาก็ยอมเจ็บยอมเสียใจยอมเจ็บปวดนะคะ สมมติว่าเขาเข้ามาแล้ว มันอาจจะสายเกินไปนะคะ ที่คุณจะได้ ที่คุณกับเขาจะได้สานความสัมพันธ์กัน เก้าไม้เท้ามันเป็นสื่อของการบ่งบอกว่าถึงเจ็บถึงจะเสียใจยังไง ก็ยอมขอให้รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขา เริ่ม อยากเริ่มต้นคิดและก็เข้ามาพูดคุยกับคุณมากๆเหลือเกิน นะคะ อยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง The Death นี่แหละค่ะหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่คุณเดินจากเข้ามานะคะ จบความสัมพันธ์กันไป โดยที่มันกลายเป็นความว่างเปล่า เป็นความสุขของตัวเอง คุณสามารถพึ่งพาแล้วก็อยู่ได้ตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นประเด็นกับคุณนี่แหละนะคะ ที่เขายังรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นครอบครัว เป็นการสร้างสารความสัมพันธ์กันอีกครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง เข้ามาสร้างพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นกันใหม่แบบ passion ของธาตุไฟที่มันรุ่มร้อนอยู่ภายในใจ อยากทำให้คุณมีความสุข ถึงแม้นะคะ การตัดสินใจนั้นจะถูกคุณปฏิเสธ เขาก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของคุณนะคะ นี่คือ topic ของเราว่า ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกินนะคะ คนกองที่ 2 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนวันนี้มีพลังงานดีๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาดูซิ ออกมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> 3ถ้วย คนที่คุณกับเขาเจอกันโดยเพื่อนแนะนำ หรือเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเจอกันแบบว่ามีเพื่อนอยู่ด้วยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรแบบนี้ ไม่ได้เจอกันแบบ2ต่อ2นะคะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขอะค่ะที่คุณกับเขาได้เจอกันในครั้งแรกที่เจอนะคะ มีคนอยากเจอคุณไม่ได้อยากพูดคุยธรรมดานะ อยากเข้ามาเจอคนด้วยนะคะ อยากเข้ามาพบหน้าคุณ เด็กถือเหรียญเฝ้ารอคอยโอกาส นะคะ เฝ้ามอง เฝ้ารอคอยโอกาส หยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วก็มองออกไปหันไป จะมีโอกาสไหมนะที่ได้กลับมาเจอกับคุณ เหมือนคุณกับเขาครั้งแรกที่เจอกันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆ เหมือนเพื่อนกับเพื่อนเจอกัน เหมือนเป็นความรู้สึกของ การได้เจอเพื่อนเก่า หรือการได้เจออะไร ที่มีความสุขอะค่ะ ครั้งแรกที่เจอรู้สึกมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกอาจจะเพื่อนแนะนำหรือว่างานสังสรรค์งานปาร์ตี้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่า อยู่ในที่ทำงานก็ได้ค่ะนะคะ อะไรที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่แบบ มีบุคคลที่3อยู่ด้วยนะคะ แบบนี้เจอกันแบบนี้ Strength เขายังคิดถึงคุณมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ คุณเป็นดั่งความรู้สึกที่เขามี passion infinity ที่มีความรู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดเวลา อยากพูดคุยมากๆเลย มันมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เขารอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกิน คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันก็ได้ค่ะนะคะ มีประเด็นกันเกิดขึ้นก็ได้ 9ไม้เท้า คนคนนี้อาจจะผ่านบาดแผลเรื่องราวความรักความเจ็บปวดมาอย่างมากมาย 3 ดาบ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดรักสามเศร้ามาก่อนก็ได้ค่ะนะคะ หรือคุณกับเขามี อุปสรรคกันเกิดขึ้น ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นในเรื่องของทางไกล หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่า3ดาบ คุณอาจจะตัดจบแล้วก็นิ่งจากเขามา หรือเขาอาจจะนิ่งจากคุณไปนะคะ เหมือนกับ3ดาบมันวิตกกังวลแล้วมันเสียใจเหลือเกิน เขาทำให้คุณเสียใจหรือเปล่า เขาทำให้คุณร้องไห้ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดเสียใจนั้น ที่เขาทิ้งคุณไว้ในห้องคนเดียว หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เขารู้สึกว่า เขารักคุณนะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากพบเจอกันกับอีก เขาอยากเจอกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเป็น strength มันเป็นความรู้สึกของการอยากสัมผัสนะคะ อยากสัมผัสรอยยิ้ม สัมผัสการสบตา อยากจับมือ อยากพูดคุยนะคะ อยากมองหน้า อยากได้เห็น energy เวลาที่อยู่ใกล้ๆกับคุณแล้วพูดคุยกันว่ามันจะเป็นยังไง ความเจ็บปวดเสียใจ วิตกกังวลนั้นมันยังอยู่ในหัวใจของเขานะคะ เพราะฉะนั้น ก้าวไม้เท้ามันเป็นความรู้สึกของการอยากที่จะมีโอกาสเข้ามาได้พูดคุยกับคุณมากๆเหลือเกินอีกครั้งหนึ่งได้ พูดในสิ่งที่ทำไม่ดีหรืออะไรที่มันให้มันกระจ่างภายในใจที่มันยังเก็บเอาไว้ที่ต้องการที่จะบอกนะคะ เพราะฉะนั้นรอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุย อยากบอกว่าฉันรู้สึกกับเธอ มากแค่ไหนนะคะ เวลาที่ไม่มีเธออยู่แล้วฉันรู้สึกยังไงนะคะ เสียใจแค่ไหน เศร้าแค่ไหน วิตกกังวลแค่ไหน แล้วก็เป็นกังวลหรือว่าทุกข์ใจมากแค่ไหนนั่นเองนะคะ ถึงแม้ความสัมพันธ์นะคะ มันจะไปต่อไม่ได้ แต่เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณแหละนะคะ นี่คือ topic ที่ว่าใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเหลือเกินนะคะ เฝ้ารอโอกาส อยากบอกความในใจความคิดมากมายที่มันอยู่ภายในหัวใจของเขา ในความคิดของเขา ในสมองของเขานั่นเองนะคะ ถึงแม้จะต้องเจอเจ็บปวดยังไง ก็ยอมรับกับการกระทำของตัวเองที่ได้ทำไป ที่พูดไปให้คุณได้ เสียใจ นะคะ หรือว่ากระทำอะไรให้คุณเสียใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากพบเจอกับคุณอีกสักครั้งด้วย นะคะ ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเรื่องราวของเราไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ไม่สามารถที่จะทำให้มันเหมือนเดิมได้ หรือว่าสร้างใหม่ได้ยังไงก็ตาม เขาต้องรู้แค่ในใจตอนนี้มันรู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจนั่นเอง นะคะ กับ สิ่งนั้นที่ทำให้คุณร้องไห้แล้วก็เสียใจนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ยังไงฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ